Digital Face to Face โดย iSign รูปแบบใหม่ ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งด้านดิจิทัล iSign ครั้งแรกของการขายประกันชีวิตและประกันควบการลงทุนผ่านช่องทางดิจิทัล ที่พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ สะดวก ง่าย ปลอดภัยในลิงก์เดียว โดย iSign เริ่มต้นจากการที่ตัวแทนติดต่อลูกค้าทางโทรศัพท์ หรือช่องทางออนไลน์อื่น ๆ และอธิบายรายละเอียดแบบประกันกับลูกค้า ลูกค้าได้รับลิงก์เอกสารเสนอขายทำประกันผ่าน SMS และอีเมล ลูกค้ายืนยันการทำประกันเพียง 4 ขั้นตอนง่ายๆ เข้าระบบโดยใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อยืนยันตัวตน ตรวจสอบเอกสารทั้งหมด แนบรูปถ่ายบัตรประชาชน และเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชน ลงนามออนไลน์ และยืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP ผ่านลิงก์ภายใน 24 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 1 ลูกค้าเข้าระบบด้วยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อยืนยันตัวตน กดยืนยัน ขั้นตอนที่ 2 ลูกค้าตรวจสอบเอกสารทั้งหมด ประกอบด้วยใบคำขอเอาประกันภัย ใบเสนอขาย แบบสอบถามเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการทำประกัน แบบตรวจสอบสุขภาพทางการเงิน เอกสารอื่น ๆสำหรับแบบประกัน Unit Link ขั้นตอนที่ 3 ถ่ายรูปบัตรประชาชน ลูกค้าเซลฟี่รูปตัวเองพร้อมกับบัตรประชาชน ขั้นตอนที่ 4 ลูกค้าลงนามออนไลน์ผ่าน iSign และยืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP เพื่ออำนวยความสะดวก ลูกค้าชำระเงินผ่าน 3 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ ชำระผ่านโมบายแบงกิ้ง บัตรเครดิตออนไลน์ หรือหักบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่อง ลูกค้าได้รับกรมธรรม์จากบริษัท ในรูปแบบเอกสารหรือ e-policy บริษัทจะติดต่อลูกค้าเพื่อยืนยันการทำประกันภายใน 7 วัน หลังจากลูกค้าได้รับกรมธรรม์ iSign สะดวกง่ายปลอดภัยในลิงก์เดียว ลูกค้ามั่นใจ ข้อมูลปลอดภัย ยังมีตัวแทนบริการเหมือนเดิม ซื้อประกันผ่านระบบ iSign ได้แล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้พบกับพวกเราสองคนดาค่ะ
หน่อยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากบริษัทประกันภัย AIA ค่ะ
และวันนี้นะคะพวกเรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะคะ เรามีของรางวัลมาแจกมากมายสำหรับลูกค้าที่ร่วมตอบคำถามกับพวกเรานะคะ แต่ก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรมตอบคำถามนะคะ เราไปฟังผลิตภัณฑ์จาก AIA กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับโปรโมชั่นในภายในปีนี้นะคะ ก็จะมีเพียงลงทะเบียนบนเว็บไซต์ และซื้อประกันที่ร่วมรายการ รับฟรีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว และอื่นๆค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ
2นะคะ รับเครดิตเงินคืนหรือ point สะสมแต้มพิเศษนะคะ เมื่อชำระเบี้ยประกันภัยผ่านบัตรเครดิตกรุงศรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการแนะนำแผนประกันภัยที่เหมาะสมนะคะ ให้กับคุณลูกค้า เราจะเปรียบเทียบแบบประกันภัยผู้สูงอายุ กับแบบประกันภัยตรวจสุขภาพค่ะ
แบบประกันภัยมีแบบต่างๆมากมาย แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าแผนประกันชีวิตแบบไหนที่ตรงกับความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ซึ่งเรายินดีให้บริการวางแผนความคุ้มครองให้เหมาะสม ตรงกับความต้องการของลูกค้า เช่น AIA สูงวัยตลอดชีพผู้ทำต้องมีอายุตั้งแต่ 50-90 ปีขึ้นไปนะคะ โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็แบบประกันภัยเพื่อผู้สูงอายุนะคะ ไม่ต้องตรวจหรือตอบคำถามสุขภาพ มีโรคประจำตัวก็ทำได้ค่ะ 1-2 ปีแรกเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว แล้วก็ตั้งแต่ปีที่ 3 เป็นต้นไปเสียชีวิตทุกกรณีรับเงินตามทุนประกันภัยค่ะ ยกเลิกได้ใน 30 วันจากวันที่ได้เล่นกรมธรรม์หากซื้อทางโทรศัพท์ค่ะ
แบบประกันที่ตรวจสุขภาพนะคะ ต้องมีการตรวจสุขภาพหรือขอประวัติสุขภาพพร้อมทั้งแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสุขภาพของผู้เอาประกันภัยค่ะ เสียชีวิตจากการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนะคะ รับเงินตามทุนประกันภัยนับตั้งแต่วันแรกที่ได้กรมธรรม์มีผลบังคับนะคะ ยกเว้นฆ่าตัวตายในปีแรกหรือผู้ได้รับประโยชน์ฆ่านะคะ หากพิสูจน์ได้ว่าภายหลังผู้เอาประกันภัยปกปิดข้อมูลอันเป็นสำคัญ บริษัทประกันชีวิตมีสิทธิ์บอกล้างสัญญาได้ภายใน 2 ปีแรกของการทำประกันมาตรา 865 ค่ะ ยกเลิกได้ใน 15 วันนับจากวันที่ได้เล่มกรมธรรม์หากซื้อกับตัวแทนหรือยกเลิกได้ภายใน 30 วันหากซื้อทางโทรศัพท์ค่ะ
และในส่วนของการดูแลบริการหลังการขายนะคะ เราเป็นตัวแทนประกันภัยชีวิตที่ทำอาชีพนี้เป็นหลักนะคะ คอยดูแลบริการลูกค้าหลังการขายตลอดอายุสัญญา เพราะว่าตัวแทนเป็นสิ่งที่สำคัญจะทำให้ลูกค้ารู้สึกอุ่นใจ เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นต้องใช้ประกันค่ะ
หากคุณลูกค้าพบปัญหาสามารถโทรสอบถามได้ที่ AIA Call Center 1581 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และในช่วงต่อจากนี้นะคะ เป็นกิจกรรมตอบคำถามรับของรางวัลจากบริษัท AIA ลูกค้าท่านใดที่ต้องการร่วมกิจกรรมตอบคำถามสนุกๆ ขอเชิญยกมือขึ้นได้เลยค่ะ
หนูค่ะ
คุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
ค่ะคำถามแรกสำหรับคุณนะคะถามว่า AIA สูงวัยตลอดชีพผู้ทำต้องมีอายุตั้งแต่เท่าไรขึ้นไปคะ
50 ถึง 90 ปีค่ะ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะสำหรับ AIA สูงวัยตลอดชีพผู้ทำต้องมีอายุตั้งแต่ 50 ปีถึง 90 ปีขึ้นไปค่ะขอเชิญรับของรางวัลข้างหลังได้เลยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ